มาแก้อะแล้วพอถึงวันจริงที่เข้าค่ายภาคสนามเนี่ยเขาเปลี่ยนเต็นท์ใหม่เลยเว้ยเขาเปลี่ยนมาเป็นเต็นท์นี้ครับมันก็ดีขึ้นอ่ะก็ถือว่าโอเคเลยนะน้องรักแล้วตอนแก้มึงให้กูไปกางเต็นท์นี้ทำเหี้ยอะไรวะสุดท้ายมึงไม่ใช้กัน
อืม ไปเลยไหมเพื่อนโอเคได้เลยไปเลย รอแป๊บ โอเค ไปต่อ ไปเลยเพื่อนนั่นแหละ
ตรงนี้
เฮ้ยอ่ะอ่ะคุณลุงผมขอเอารถซ่อมหน่อยนะ
ครูฝึกก็เรียก
โอเคเอาเข้าไปเลย ไปเพื่อนๆเข้าเร็ว
ก็ผม
ไปกัน
ลูกเสือ
ไปไปไป เข้าไปเลยเด็กๆ
แก้
ไปคุณลุงถอยสิเอาไปขอโทษขอโทษ ไปเลยไปเลยเฮ้ยอย่าเตะผม ไปสิเพื่อนเร็ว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 
แต่ในใจที่ผม
โอ้ย เหนื่อยจังเลยวันนี้
เพราะอะไรเลยเพราะโรงเรียนนี้เดินไปเรื่อยๆก็จะ
มันจะเหนื่อยกว่าเดิมแน่ฮ่า
ก็จะมีสะพานเชื่อม
อย่าเล่น
ว่ามึงจะเล่นก็ได้หรือไม่เล่นก็ได้ซึ่งผมไม่เล่นแต่คือเกียรติ
ไอ้เหี้ย นั่นมัน
เล่น
จะปกป้องพวกเด็กๆแล้ว
ที่มันเล่น
สู้เพื่อเด็กๆจะตายนะตายซะ
เลย
คุณไม่ตายง่ายเลยเว้ย ทำไมมันยิงไม่เข้า อาชี
เริ่มเย็นๆ
โอ้ไม่นะ
ใจผมก็ไม่อยาก
โอ้ไม่นะ
ฝึกหรอกนะ
ฝากด้วยนะเด็กๆโอ้ยโอ้
ฝึกก็พูดว่าถ้าไม่เอาโทรไหมแล้วก็เกิดเรื่องขึ้นครับน้องรักไอโรงเรียนมะนาวเนี่ยมันทำปืนหักโว้ยมันทำให้ครูฝึกเนี่ยหัวร้อนมากเลยทีนี้ก็ยาวเลยครับน้องรักนั่งฟังกันยาวๆเลยเอา
ย โอ้เด็กๆถอยไปกันนะ เออโอเคครับเดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้แหละ นั่นมันอะไร มันคืออะไร
อร่อยคุ้มเดือนมิถุนายนนี้ไก่กรอบห้าดาวสองชิ้นพร้อมเป๊ปซี่ปกติเจ็ดสิบสามบาทพิเศษ
มันคือไททันเอเลี่ยน
ห้าสิบเก้าบาทห้าดาวกินครบมื้อชุบไก่ทอดน้ำปลาปกติชุดละ
โอเคนายไปได้เลยนะ ไปออกต่อสู้
เจ็ดสิบสี่บาทพิเศษหกสิบห้าบาทถึง
เพื่อโลก
สามสิบมิถุนายนนี้ที่ห้าดาว แต่เช้าเลยเฮียเอ้ยแต่ประเด็นคือมันหาคนทำไม่ได้แต่ที่รู้ๆคือโรงเรียนมะนาวเขาก็ให้เราทำหน้าด้วยพอได้อุปกรณ์มาแล้วเนี่ยพวกเราก็
โอเคทุกคน เราไปฝั่งนั้นกันเถอะเออ ซ่อม เออ
โรงเรียนผมนั่นเองไอ้กลุ่มอีกโรงเรียนเลยน้องรักเดินขึ้นไปบนนั้นแล้วประมาณเก้าโมงเนี่ยค่อยลงมาขึ้นเนี่ยมันจะเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆผมเนี่ยไม่สามารถเดินเร็วได้นะเพราะว่าผมปวดตีนมากก็คือค่อย
เดี๋ยวจะ